ได้แล้วก่อน โอ้ย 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 ถอยยันหมอกถอยยันหมอก โอ้ย กรรมการนับเลยครับ ไหวไหมไหวไหมกลัวไหวไหม ผาวิไลสั่งลุย Crazy Warrior น้องบอกเมื่อเช้ากินมาแต่มาม่าซะด้วย โอ้ย สะดุดยอดยาก โอ้ไม่ไหวครับผม โอเค The Crazy Warrior ชนะไป ที เคโอ
ไม่หวั่นว่าใครหน้าไหนถ้าเข้ามาก็พร้อมเจอตาต่อตาฟันต่อฟันชี้หน้าท้าชกกันไปเลยมันคือศึกสงครามที่เลือดสาดคนดูก็ลุ้นตัวเกรงยืนจิกจนเสื้อขาดบางคนตะโกนเชียร์สุดเสียงจนเพื่อนด่าโซเชียลเดือดสัตว์จนไม่กล้าเลื่อนผ่านเตะสลบแล้วประกบตัวสะบัดคนละหมัดให้กระเด็นตาหลับหัวกับตาลปัด อวดเก่งจนไปไกลให้โลกได้รู้จักสอยปลายคางเข้าขากันไกลจนฟันยางพลิกกลับรัวหมัดทีเหมือนดาวหาง ไม่มีออมจนหูดับ ปล่อยท่าไม่ตายตบท่าพิฆาตมาเจอกันหน่อยถ้าใครลิดมากก็จับมันเสียบซะให้มิดดามเป็นหมัดสุดแขนเอาให้ชิดหน้า But respect the rules ไม่คิดค่าพอจบเกมก็ใจใจเราไม่ทิ้งขว้าง
Four, three, two, one.
Big hit one more time. Big fist lit the fire.